ไปไหน40อยู่นี่แหละ
อ๋อ
04ถ้ายังมามันจะมา04มากกว่า40มันจะไม่มาถ้าจะมา04
อืม
ฝันแบบนี้ปู่เคยฝันไหมแบบนี้ เคยฝันไหมแบบนี้ ตั้งแต่นานเคยฝันไหม
ก็2 ครั้ง3 ครั้งแต่ถ้าฝันแบบนี้แล้ว ก็จะมี0มาตลอด
อืมก็จะ
มีศูนย์มาตลอด
0ตัวนี้
อ๋อ แล้วเลขจะเข้ามาไหมปู่เวลาปู่ฝันแบบนี้ เลขจะมาไหมปกติเนี่ยปู่ฝันมาตลอดเลยที่ฝันแบบ
มาตลอดมาตลอด
จนปู่มั่นใจว่างวดนี้น่าจะถูกสามตัว
งวดนี้น่าจะถูก3 ตัว
เพราะฝันดีมาก
เพราะฝันดีมากเพราะว่าเราเอาน้ำราดขี้
แล้วราดสะอาดไหมคะปู่
ราดสะอาดเลยแล้วไอ้น้ำนั่นมันก็กระเด็นมาใส่เรา
อืม
โอ้กระเด็นมาใส่อีกโอ
อ๋อ เรียนมาใส่ก็แสดงว่าได้โชคได้ลาภนะปู่เนาะ
้
นั่นแหละก็ประมาณนั้นเหมือน มันกระเด็นมาหาเราปึ๊บโอ้ก็เลยบ่นว่าใครเนาะมาขี้ไว้เยอะแยะเลยกองเต็มเลยเต็มเลย
อืม
จนได้ไปล้างเอาน้ำล้างเอง
ค่ะ
โอ้แสดง
แต่ที่ชอบแต่ที่ปู่ชอบก็คือ70กับ04นี่แหละชอบ
อ๋อชอบสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าชอบ0ในงวดนี้
เจ็ด อืม
เพราะว่าให้ลูกศิษย์ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหาไว้แล้ว ไอ้ตัวนี้นะ
70กับ04ใช่ไหมคะอืมไปหาไปแล้ว
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้บางคนก็หาซื้อได้แล้ว
อืม
ตอนต่องวดที่ว่าเลขดังไปตรงเนี่ยมัน ที่ต่องวดตอนนั้นนะปู่ตรงกับเลขอะไรนะ ห้า
ต่องวดที่ปู่ให้เมื่อวันที่ 2ให้เมื่อวันที่2ก็คือ
จับ
เรื่องนี้ นี่
อืม
425
ไปตรงกับเลขดังแต่อั้นเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นเลขฝันเหมือนกัน
เลขฝันกันปุ๊บ
ฝันวันที่2 คืนวันที่1 คืนวันที่1แล้วฝันว่าเขาเอาเสาไฟฟ้ามา
อ่ะปู่ อ่า ครับ
ปักให้
โอ้เอาเสาไฟ
เสาก็2เราก็ตีเป็นอย่างนี้
ค่ะ
บ้านเลขที่นี่ก็404เราเอา4นี้มา
โอ้
แล้วทีนี้เสาก็2ไฟฟ้าก็ 5เราก็เป็น
โอ้
อืม
425
ค่ะ
ต่องวดเลยนะเนี่ยตั้งแต่วันที่สอง
ต่องวดอันนี้ฝันคืนวันที่1แล้ววันที่2ก็ให้ลูกศิษย์ ไปหาซื้อลอตเตอรี่
อืม
แต่ตอนนี้มันก็ไปชนกับแล้วเจ้าอีกกลัวมันจะมา
ค่ะ
หรือไม่มาก็แล้วแต่
อืม แต่ดูเป็นแนวทางเนาะ
ดูเป็นแนวทางเอา
แต่ว่าเน้นเน้นเมื่อคืนนี้สดๆเลย
แต่ว่าให้เน้นก็คือนี่70กับ04 อันนี้เป็นบ้านเล็กที่
อืม
อันนี้เด่น
เด่น 4ครับนี่เด้อนะครับชมเลขปูนะครับ เน้นๆเลยนะครับเนี่ย
เน้นก็ให้3ตัวบน2ตัวล่างแล้ว
ครับ
เพราะงวดไอ้3ตัวนั้นที่มันออก ไอ้งวดก่อน
เมกันเตะ
งวดที่แล้วเนาะปู่ให้ไอ้ เขียนให้168มันออก861แล้วงวดก่อนนี่ก็ให้29
ครับ
ไม่ต้องกลับเลยตัวใหญ่
ครับงวดก่อน29เต็มๆเลย ปู่ให้
อ๋องวดก่อนปู่ให้29
ให้29
ได้2งวดติดแล้วเนาะปู่
2 งวดติดเลยงวดนั้นก็3ตัวแต่ว่ามันออกตัว
ตัวโต๊ด
กลับตัวเพราะว่าให้168มันออก861
ค่ะได้โต๊ดนะลุงนะปู่เนาะ
แล้วไอ้งวด29นี่ไม่ต้องกลับเลยหัวเดียวเลย
จ้ะ อืม
แล้วก็จน
จนลูกศิษย์ลูกหาได้มาสร้างให้
FC สร้างศาลา
อ๋อที่เดินมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะปู่
ที่เดินมาเมื่อกี้
อ๋อ
ศาลาสร้างไม่เสร็จ
ปู่ทำเองป่ะค่ะ
ทำเอง
โอ้
เนี่ยไอ้งวดที่แล้วที่ปู่เขียนนะปู่เขียนจะให้แต่ว่ามันก็ไปชนกับเขานี่เด่นไม่เด่นดูเอา
ครับ อ๋อปู่เขียนนะเนี่ย
2919 017มันออกอะไร517 29
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วใช่ไหมปู่เนี่ย
ใช่นี่คืองวดที่แล้วนี่ที่ให้
ที่ให้
มันก็มาบนมาล่างนะ1117เนี่ย017เรารองไว้ให้แล้วและอันนี้ก็2919รองไว้ให้
ค่ะ
จากนั้น อันนี้ก็ได้หลายคนเหมือนกัน
ส่วนมากถูกต่างประเทศเยอะนะปู่นะ
อืม
ส่วนมากต่างประเทศ
อ๋อ ก็
อย่างงวดนี้ก็ให้ไปแล้วนี่อันนี้ก็ให้มีโชคมีลาภถ้าใครที่ติดตามดูอยู่ก็ ให้ได้ ให้บ้างให้มีให้เป็นเศรษฐีทุกคนเนาะ
ครับแต่ถ้า
จะได้มาร่วมสร้างบารมีสร้างวิหาร นี่กลางน้ำนี่
ปู่ทำอะไรนะตรงนั้น
ตรงนี้จะเป็นวิหารปู่เจ้ากระดำ
อ๋อปู่เจ้ากาดำ
นี่ องค์นี้
องค์ไหนของปู่ขอคนเนี้ย
นี่องค์นี้
อ๋อนี้
อ๋อองค์ข้างหน้าปู่เจ้ากาดำ อ๋อองค์ข้างหน้า วิหารในท่านเนาะ
ทำวิหารในท่านแล้วก็จะปั้นองค์ใหญ่เพราะว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์ คุ้มครองป้องกันภัยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับ โชคลาภด้วย
อ๋อ ปู่เจ้ากาดำเนาะ แสดงว่าปู่จะให้โชคมั้งเนี่ยซึ่งเลขเข้า ครับเดี๋ยวขอบคุณคุณผู้ชมมากเลขก็ได้แล้วนะครับที่ปู
ได้แล้ว
นะที่ปูเน้นก็คือ70แล้วก็ 104ครับ
104 แค่นั้นเอง
104นะแค่นั้นเองไม่เยอะ
ไม่เยอะเลขปู3ตัว2ตัวแค่นั้นเอง
แต่ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เดี๋ยวให้ปูทำน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งจะตรงกันเป๊ะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะให้ปูลองทำดูเพราะปูไม่เคยทำน้ำมนต์แต่ก่อนเนี่ย
ไม่เคยทำน้ำมนต์ให้ใครเลย
นานแล้วหลวงปู่ไม่เคยทำแต่ว่าขอปูเป็นพิเศษเพราะว่า ปู่กาดำอาจจะให้โชคงวดนี้ก็ให้ทำวิหารให้เสร็จนะครับ แล้วก็ได้ให้ปู่เขียนเบอร์โทรปู่กับบัญชีไว้ก่อนก็ได้เพื่อ FC ถูกก็ให้เขา ส่งมาช่วยปู่ทางโดยตรงเลย ทางเราจะไม่ได้รับเนาะให้ส่งโดยตรงปู่โดยตรงเลยก็ได้ครับ แค่นี้เองเลขปู่ ปู่เขียนด้านหลังไงตัวเลขที่ ครับโอเคครับคุณผู้ชมเลยครับนี่นะครับเลขปู่นะครับเลขปู่
เดินจับไว้เหรอ
ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขปู่ได้แล้วนะครับตัวเลขปู่นะสรุป นะครับเอาตัวเลขปู่ด้วยแล้วก็เบอร์โทรปู่ด้วย นี่นะครับเบอร์โทรปู่นะครับ เอาไม่เลขปู่มาด้วยนะครับนี่ไม่เลข บัญชีธนาคารของปู่กสิกรไทยเด้อนะครับนะกสิกรไทยเบอร์โทรแล้วก็หมายเลขบัญชี
ก็เสี่ยง
นะครับ
ไอเราก็ฝันเห็นไอ้
โอ้77 หลายตัวก็จะมี07ด้วยตัวเบอร์โทรปู่นะครับ
899ไอ้ก็ไปจุดธูปได้899อีกโอ้ย
นะครับกสิกรไทยถ้ามี
จะมาเนาะจะมา
โชคลาภก็มาช่วยสร้างวิหาร
มาไหมคะ
ปู่กาดำนะ
ไม่มา
ไม่มา
เลขนี้นะครับผมนะครับเลขนี้เลยครับ
เลขธูปไม่เคยเข้า
104แล้วก็ 70 นะครับมีแค่นี้นะครับ
ไม่เคยได้เลย
ฝันว่าปู่
ได้แต่
เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปหน้าเด้อนะครับทำน้ำมนต์ว่าเลขจะตรงกันหรือเปล่า
ฝันแล้วก็ให้มาให้ปัญหาอย่างนี้แหละ แต่ถ้า